เจ็ด ชายหาดสุดแปลกและสวยที่คนรักทะเลต้องไปเยือน หนึ่ง ชายหาดเปลือกหอย มันอยู่ที่อ่าวชาร์กประเทศออสเตรเลีย ชายหาดนี้มีทรายเปลือกหอยสีขาวมากมายดังหิมะ ขนานไปกับน้ำทะเลสีฟ้าคราม โดยเพราะน้ำทะเลมีความเค็มสูง ประกอบกับสภาพภูมิอากาศ และพื้นที่เหมาะที่ประชากรหอยจะขึ้นมาอาศัยอยู่ ซึ่งหอยส่วนใหญ่มักตายตามธรรมชาติ แล้วถูกน้ำทะเลพัดมาเกยชายฝั่ง ซึ่งใช้เวลานานหลายพันปี อ่าวชาร์กยังเป็นทะเลที่กว้างใหญ่ นับว่าใหญ่ที่สุดและอุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลก ซึ่งองค์การยูเนสโกได้ประกาศให้อ่าวนี้เป็นมรดกโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สอง ชายหาดแก้ว ชายหาดแก้วแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแมคเคอริคเชอร์ สหรัฐอเมริกา มันมีหินหลากสีสันที่มีความสวยงามราวกับอัญมณี ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์ เนื่องจากในอดีตมนุษย์นำขยะจำพวกแก้วมาทิ้งบริเวณชายหาดเป็นจำนวนมาก และเมื่อเวลาผ่านไปหลายทศวรรษ เศษขยะได้ถูกคลื่นและน้ำทะเล ซัดและกัดเซาะจนเหลือเพียงหินแก้วกรวดมนสวยงาม จนกลายเป็นชายหาดแสนสวยอย่างน่าอัศจรรย์ ปัจจุบันนี้ Glass beach ได้รับการอนุรักษ์โดยอุทยานแมคเคอริคเชอร์ จึงได้ห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยวเก็บเอาหินแก้วบริเวณชายหาดกลับไปอย่างเด็ดขาด สาม หาดทรายสีดำ เกาะสวาทหาดสวรรค์นี้ตั้งอยู่บน Big Island ของฮาวาย ชายหาดที่ล้อมรอบไปด้วยทรายสีดำเกิดจากลาวาที่ไหลทะลักลงสู่ทะเลและเย็นตัวลงจากภูเขาไฟในมหาสมุทร ชายหาดแห่งนี้ยังมีสัตว์อนุรักษ์อย่างเต่าตะนุและเต่ากระอีกด้วย แม้ว่าทรายสีดำที่หาดนี้จะสวยงาม แต่การนำทรายออกมาเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย สี่ ชายหาดและทะเลที่เล็กที่สุดในโลก ทะเลสุดเล็กแห่งประเทศสเปน วิวที่เห็นอยู่นี้อยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าที่มีระยะทางห่างจากชายฝั่งร้อยเมตร ที่นี่ไม่ใช่ทะเลสาบแต่เป็นทะเลน้ำเค็ม ที่มีถ้ำแคบๆที่เชื่อมต่อจากทะเลน้ำ และมันยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวในสเปน ซึ่งปัจจุบันได้เป็นเครือข่ายพื้นที่อนุรักษ์ธรรมชาติในภูมิภาคของสเปน ห้า ชายหาดในถ้ำ ชายหาดนี้อยู่ที่ถ้ำอัลกราฟ ประเทศโปรตุเกส เป็นถ้ำทะเลที่มีทิวทัศน์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ น้ำทะเลจะไหลเข้าไปภายในถ้ำกลายเป็นชายหาด เมื่อพระอาทิตย์ส่องผ่านช่องโหว่ด้านบนของถ้ำ น้ำจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวมรกตสวยงามมาก โดยการเดินทางไปยังถ้ำสามารถเข้าถึงได้โดยเรือคายักเท่านั้น หก ชายหาดสุดระทึก หาดสุดเสียวบนเกาะเซนต์มาร์ตินประเทศเนเธอร์แลนด์ ชายหาดที่สร้างความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เพราะติดอยู่กับสนามบิน Princess Juliana International Airport ดังนั้นระหว่างเริงร่าอยู่ริมหาด อาจจะมีเครื่องบินบินโฉบเฉี่ยวอยู่บนเหนือศีรษะให้นักท่องเที่ยวได้ระทึกเป็นระยะ ตลอดทั้งวัน ซึ่งหาดมาโฮแห่งนี้จึงกลายเป็นหาดที่มีชื่อเสียงหาดหนึ่งในโลกสำหรับการมาคอยเฝ้าดูเครื่องบินขึ้นลง เพื่อมีส่วนร่วมในเหตุการณ์จริงของบรรดาเหล่าคนรักเครื่องบิน เจ็ด ชายหาดธารน้ำแข็ง ทะเลสาบธารน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไอซ์แลนด์ มันเกิดจากก้อนน้ำแข็งละลายและแตกตัวจากธารน้ำแข็ง ไหลลงทะเลสาบและไหลต่อไปออกไปสู่ทะเลทางทิศใต้ของไอซ์แลนด์ แต่น้ำแข็งจำนวนมากถูกคลื่นซัดกลับมาเกยฝั่ง ทำให้ชายหาดมีลักษณะเป็นหาดกรวดสีดำ จนเกิดเป็นทัศนียภาพสวยงามแปลกตา ซึ่งภูเขาน้ำแข็งเหล่านี้มองเห็นได้ในสองเฉดสี คือสีขาวนวลและสีฟ้าสดใส ซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในขณะนั้นนั่นเอง